ธานีวิถีคนวิถีควายมรดกไทยมรดกโลกจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
แบบนี้ครับชอบกินชอบ ตั้งชื่อปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
ตอนนี้เลยค่ะทุกท่านคะ
ปุ้มปุ้ยครับ ปุ้มปุ้ย
อายุเท่าไหร่คะนี่
เก้าปีกว่าจะสิบปีแล้วครับ
อ๋อเก้าจะสิบปีแล้วน้องปุ้มปุ้ย เป็นควายแคะ
ลูกห้าลูกห้า ลูกลูก ครับ ตอนลูกแค่ห้าตัวนะครับ ลูกห้าตัวแล้วตอนตอนนี้ก็ผสมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าติดไม่ติดนะ
อ๋อ มีลูกห้าตัวแล้ว เป็นตัวเพศเมีย
ก็ห้าตัว ครับ ครับผมห้าตัว
ออกทีละตัว
บ่บ่
อ๋อ
บ่อยากได้แปดเอากลัวกลัวออกมาเราเป็นนั่นเป็นนี่ประมาณ ส่วนมากถ้า
เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และในวันนี้เองก็จะมีการบอกกล่าวค่ะท่านสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ
การ นะครับแล้วก็ท่านที่ให้ความสนใจนะครับ กับจังหวัดอุดรธานีจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับ ก่อนอื่นต้องเรียนว่าจังหวัดอุดรธานีนะครับได้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี มหาวิทยาลัยราช ก็ เสด็จมาทอดพระเนตรนะครับ การ จัดประกวด วัน พระราชทานแก่เกษตรกรเจ้าของควายที่ ชนะเลิศนะครับอุดรธานีเป็นอย่างสูงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับก็เป็นจังหวัดที่มีเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ รวมทั้ง ด้านการเกษตรที่มีโครงสร้างพื้นฐานนะครับทางด้าน การเกษตร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย แปดสิบเจ็ด คนนะครับแล้วก็มีจำนวนควายถึง หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกตัวสิบของประเทศนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ของถิ่นอีสานนะครับเรื่องการพัฒนา ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มากขึ้นนะครับเป็นการสืบ รักษาต่อยอดตำนานควายโบราณบ้านเชียงสืบสานตำนาน
นะซึ่งมาขุดค้นพบในตอนหลังนะคะ เป็นซากกระดูกควายโบราณนะคะทำให้เราเชื่อได้เลยว่าส่งเสริมพัฒนาควายไทย ก็ได้ถูกกำหนดมาเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของจังหวัดก็สนับสนุนพัฒนาควายไทยอุดรธานีค่ะ ท่านต่อไปท่านสมัครบุญปกนะคะ อยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงภาพรวมของงานนะคะ ว่างานทั้งหมด
ครับเป็นปีที่สองที่จังหวัดอุดรธานี โดยท่านผู้ว่าราชการที่ที่จะรับเสด็จนะครับ ส่วนในเรื่องประกวด องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ติดตั้งเรียบร้อยเหลือเพียงเก็บรายละเอียดในเรื่องของ การประดับตกแต่งเพียงเท่านั้นนะครับ มีความพร้อมแล้วนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายน อุดรธานีเราพร้อมจัดการประกวดนะครับให้ท่านมาดูว่า ควายจากสนามต่างๆที่ชนะเลิศในการประกวดในสนามกำแพงแสน สิบหกถึงสิบเก้า มารวมกันนะครับให้ท่านมาดูว่าความยิ่งใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้เราพร้อมขนาดไหนผมเพิ่งทราบจากทางฝ่าย ลงทะเบียน